สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SK AUTO ครับวันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับภาพรวมที่น่าสะเทือนใจขององค์การเตรียมพร้อมสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยเฉพาะโฟกัสไปที่ขีปนาวุธของอิหร่าน รวมทั้งผลกระทบทางยุทธศาสตร์ที่อาจลามมายังภูมิภาคเอเชียและประเทศไทยของเราเองครับเมื่อพูดถึงประเทศอิหร่านแล้ว โปรแกรมขีปนาวุธของเขาได้รับความสนใจอย่างมากในเวทีระหว่างประเทศ เพราะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องช่วงยิง เรนจ์ที่ไกลขึ้น ระบบขับเคลื่อนที่ดีขึ้น และพยายามหลีกเลี่ยงการตรวจจับของฝ่ายตรงข้าม ตัวอย่างเช่นมีการประเมินว่าขีปนาวุธของอิหร่านอย่างรุ่น เอส เอช เอ เอช เอ บี สาม มีระยะยิงสูงถึงประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ ไมล์ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และรุ่น เอส เอช เอ เอช เอ บี สี่ อาจยิงได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไมล์ ประมาณ สองพัน กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นในทางเทคนิคอิหร่านมีการทดลองใช้หัวรบนำวิถี มีการใช้โครงสร้างที่ออกแบบให้ลดการตรวจจับ stealth หรือแม้แต่ใช้ตัวนำทางเพิ่มเติม guidance เพื่อเพิ่มความแม่นยำแต่เมื่อเราเข้าไปดูกันในทางการใช้งานจริง พบว่าแม้จะมีศักยภาพสูงแต่ยังมี ช่องโหว่ หอลายจุดครับรายงานจากหลายสำนักวิเคราะห์พบว่า ในความเป็นจริงประสิทธิภาพยังไม่ถึงระดับที่อิหร่านเคลมไว้ เช่นความแม่นยำยังไม่สามารถยิงโดนเป้าใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง หรือไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ในระดับที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดโจมตีได้อย่างมีนัยสำคัญ ยกตัวอย่าง ในช่วงที่อิสราเอล อิหร่านมีความตึงเครียดสูงมีการเปิดฉากยิงขีปนาวุธจากอิหร่านจำนวนมาก แต่ฝ่ายอิสราเอลมีระบบป้องกันขีปนาวุธหลายชั้น และสามารถสกัดการยิงได้ในอัตราที่สูงมาก ซึ่งทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝ่ายอิสราเอลไม่มากเท่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากไม่มีระบบป้องกันที่ดี ในแง่ของ ราคา หรือ ต้นทุน ถือว่ามีบ้างที่เปิดเผยออกมาให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เช่นมีรายงานว่าขีปนาวุธรุ่นที่ราคาถูกกว่านั้นของอิหร่าน อย่างรุ่นอิมัดนั้นอาจมีต้นทุนค่าผลิตต่อหน่วย หรือค่าการยิง ราว สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อลูกขณะที่รุ่นที่ใหญ่และซับซ้อนมากขึ้น อาจมีราคาถึง แปด ล้านดอลลาร์ต่อชุดในอีกด้านหนึ่งฝ่ายที่ต้องป้องกันการยิงเช่นอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกาก็มีต้นทุนสูงเช่นกันมีรายงานว่าระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสูงอย่าง ที เอช เอ เอ ดี นั้นแต่ละนัดยิงอาจมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้สงครามขีปนาวุธนั้นมีลักษณะของต้นทุนไม่สมดุล asymmetric cost กล่าวคือฝ่ายที่ถูกยิงอาจยิงด้วยต้นทุนต่ำกว่าอย่างฝ่ายที่ป้องกันต้องใช้ต้นทุนมากกว่าเยอะ ดังนั้นถ้ามองภาพรวม อิหร่านมีศักยภาพขีปนาวุธที่น่ากลัวและเตรียมพร้อมได้ในระดับหนึ่ง แต่ในทางปฏิบัติยังถูกจำกัดด้วยหลายปัจจัยและค่าใช้จ่ายต่อหน่วย รวมถึงความยั่งยืน sustainability ขององค์การยิงและการตอบโต้ยังเป็นประเด็นที่น่าสงสัยครับสำหรับประเทศไทยของเรา แม้ว่าณปัจจุบันจะไม่มีข้อมูลสาธารณะที่ชัดเจนว่าไทยมีแผนจะซื้อขีปนาวุธจากอิหร่าน หรือมีการเตรียมร่วมมือทางด้านนี้อย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่ควรตั้งคำถามและติดตามก็คือ ถ้ามีการปะทะขนาดใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ผลกระทบที่อาจมีต่อไทยและภูมิภาคคืออะไร เช่นเรื่องราคาน้ำมันการขนส่งทางทะเลความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหรือแม้แต่ภาพลักษณ์ความมั่นคงในเอเชียแปซิฟิกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสะท้อนคือ ถึงแม้ฝ่ายหนึ่งจะมีขีปนาวุธดีกว่า ฝ่ายตรงข้ามมีระบบป้องกันดีกว่า หรือมีพันธมิตรที่ช่วยได้เยอะกว่า ก็อาจทำให้ศักยภาพนั้นไม่ถูกใช้ได้เต็มที่ เช่นขีปนาวุธถูกยิงเยอะแต่ถูกสกัดเยอะหรือฐานยิงถูกทำลายก่อนใช้เป็นต้นนั่นคือข้อจำกัดเชิงยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายต้องคิดก่อนจะใช้งานจริงและสุดท้าย ผมอยากฝากข้อคิดสำหรับผู้ชมไทยครับว่าอย่าเพียงแค่สนใจจำนวน หรือระยะยิง ของขีปนาวุธแต่ควรมองถึง ระบบรองรับทั้งหมด เช่นโลจิสติก การเคลื่อนย้ายฐานยิง การบำรุงรักษา ความพร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่องประเทศไทยควรจับตามองสถานการณ์ภูมิภาคอย่างใกล้ชิด เพราะแม้จะไม่ใช่คู่สงครามโดยตรง แต่ผลกระทบทางอ้อมเช่นส่งผลต่อราคาพลังงาน ความมั่นคงทางทะเล การลงทุนต่างๆ ก็อาจเกิดขึ้นได้ และในฐานะผู้ชมและนักวิเคราะห์ ให้ตั้งคำถามว่า ถ้าหากเกิดสงครามจริง เรามี แผน หรือ ความพร้อม แค่ไหนทั้งในมิติประชาชนและมิติประเทศ ไม่ใช่แค่รอให้ข่าวมาแล้วกังวลทีหลังทุกท่านครับ นี่คือภาพรวมขององค์การรีวิวขีปนาวุธของอิหร่าน รวมถึงราคาและประสิทธิภาพ และทำไมสถานการณ์นี้ถึงสำคัญสำหรับภูมิภาคเรา ถ้าท่านชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SK AUTO ไว้ด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามหรืออยากให้ทำวิดีโอในหัวข้อใดเพิ่มเติม ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ